โหเด็กเดินไม่รอเลยครับพอบอกว่าจะไปซื้อขนมที่ชอบนะครับ นี่เดี๋ยวแม่บีจะพาน้องบีมไปซื้อขนมที่ น้องบีมชอบและขนมที่แม่บีชอบ เดี๋ยวไปดูกันว่า น้องบีมเนี่ยเขาชอบกินอะไร แล้วแม่ชอบกินอะไรใช่ไหมบีม
ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นนะครับ ให้เลือกขนมที่ชอบได้เอาสักกี่อย่างดี คนละ10อย่าง โอเคป่ะ ไปครับตอนนี้เรามาถึงเซเว่นแล้วนะครับว่าแล้วว่าบีมหายไปไหน อยู่นี่นี่เอง นี่โหบีมได้แล้วเหรอขนมหนึ่งอย่าง ทำไมคุณเลือกไวจังอะ <laughs> เดี๋ยวน้องบีมซื้อแล้วบีมก็ใส่ตะกร้าตรงนี้นะ เอาครับตอนนี้เด็กกำลังเลือกขนมที่ชอบครับ โหตัดสินใจยากเหลือเกินเพราะว่าชอบหลายอย่าง วินี่แม่เจอของแม่ชอบแล้วบีมว่าแม่เจออะไร
คืออะไร
นี่ไงขนมที่แม่ชอบ ได้แล้ว นี่ครับขนมที่แม่ชอบ ตอนนี้ได้คนละหนึ่งอย่างแล้วนะขนมที่ชอบ โอ้บีมได้เดี๋ยวเหรอ โอ้ ตอนนี้น้องบีมเขาได้หลายอย่างแล้วนะขนมที่เขาชอบ3อย่างแล้ว นี่ครับนี่ นมรสกาแฟอันนี้แม่ก็ชอบครับแม่ซื้อไปด้วย
อยากลองกินอ่ะ
ก็ลองก็ได้ก็ขนมที่ชอบอะบีมก็ซื้อมา
อยากลองกินยังไม่เคยกิน
ยังไม่เคยกินโอ้แล้วจะอร่อยไหมเนี่ย โอ้โหนี่ครับขนมเราเต็มตะกร้าเลย
มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ดูซิของใครคืออะไร
อันนี้ของน้องบีมเลย
ของชอบของแม่ของชอบของลูก
ของน้องบีมขนม
อ๋อนี่แยกฝั่งเลยเหรอ
ใช่
แสดงว่าหยิบมานี่จำได้ใช่ไหมใครเป็นคนหยิบอะไรมา โอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้มันไม่ใช่ยี่ห้อมาม่านั่นเป็นยำๆนะบีม
เขาอยากกิน
คุณเคยกินเหรอ โอ้โหทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
คนละ10อย่าง
10 อย่างเลยเหรอ โอ้ อือหือ โอ้โห เอ้านี่มีปูอัด แม่บีก็มีปูอัด
<laughs> แต่คนละแบบ
โอ้โห
ชอบเหมือนกันไงปูอัด
โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันนะว่าเราจะเอาของที่ซื้อมาเนี่ยถ่ายคลิปอะไรนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กินอึกนึงได้ปะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย